เอาละคลิปนี้ก็อยู่ใน Blox Fruits แล้วก็จะอยู่ในการเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ก็จะทำเป็นคลิป EP ก็แล้วกัน คือสำหรับคลิป EP ผมจะทำเป็นแค่ถึงเลเวล 800 แล้วผมก็จะแค่เอาไป PP เฉยๆซึ่งการ PP มันก็จะเป็นการที่ผมจะไม่ได้ขึ้นเลเวลเลยคือเล่นแบบเอาแค่ตีพวกมอนแล้วก็ฟาร์ม mastery อะไรประมาณนี้เลเวล 800 ซึ่งอันนี้ผมมาเอาเบ็ดแล้วก็มาทำการตกปลาเพื่อหาตังค์ซึ่งการตกเบ็ดเพื่อหาตังค์มันสบายกว่าการที่ <laughs> ไปนั่งฟาร์ม มาดูกันว่าจะได้อะไร โอเคก็ได้ คิดว่าจะได้เป็น fragment โอเค มันเกิดข้อผิดพลาด ก็จะประมาณนั่นแหละ เราก็จะตกแบบนี้เลย คือเราจะตก ส่วน quest คือเรายังไม่ไปรับตรงที่เกาะสกาย คือเรายังไม่ไปรับ คือมันรับ quest ไม่ได้ มันยังรับ quest ไม่ได้ มันต้องทำ quest นี้ก่อน คือมันต้องมีเลเวลถึงประมาณ 50 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเลเวลตกปลา ก็จะประมาณนั่นแหละ ส่วนเลเวลของเราก็อยู่ที่ 37 คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เราจะมาทำการ craft เหยื่อกันเลย หรือว่า bomb เนี่ยอะไรเนี่ยมั้งก็ประมาณนั่นแหละ เราจะตกปลาไปเพื่อหาตังค์แล้วก็ได้กล่องมา ได้เป็นกล่องทอง มาดูกันว่าจะได้อะไรทำการเปิด ได้เป็นผลสปิริตหรือว่าผล buffalo นั่นแหละ ก็ประมาณนั่นแหละ ก็ได้เป็นขวดน้ำ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าขวดน้ำทำอะไรได้ เราจะตกปลาไปอย่างนี้ โอเค เราไปที่เกาะหมู่บ้านโจรสลัดเลย คือเราจะมาฟาร์มเวลละ ไม่เรียกว่าฟาร์มเวลหรอก ก็แค่ฟาร์มไปแค่เป็นเฉยคือบางทีเราก็ต้องฟาร์ม mastery ด้วยนะ ถ้าเราไม่ฟาร์ม mastery เราก็ไม่มี mastery ใช้แน่นอนคือถ้าจะฟาร์มทีหลังมันก็จะยุ่งยากหน่อย โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาตกปลาแล้ว โอเค ผมก็จะฟาร์มแค่แป๊บหนึ่งแล้วผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมตกปลาเสร็จ
A few moments later.
โอเค เราก็จะทำการกินผลสปิริตเข้าไปเนื่องจากเราไม่มีอะไรทำ <laughs> โอเค ก็จะกินแล้วก็ฆ่าบอส แล้วก็เราจะมาสุ่มผลกัน ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจกับราคา เพราะยังไม่เคยสุ่ม แล้วก็จำไม่ได้ด้วย โอเค มาดูกันว่าราคาจะเป็นอะไร โอ้เฉียด โอเค กูไม่สุ่มละ มันแบบ มันเป็นไปไม่ได้ โอเคก็นะ เราก็มาทำการซื้อเหยื่อเลย คือผมจะซื้อเหยื่อไว้เยอะๆเลย ถ้าใครสงสัยคือผมจะตกไปประมาณสัก 100 เหยื่อเลย ไม่ถึง 100 เหยื่อดิ ประมาณ 90 หรือ 80 นี่แหละ โอเค ไว้เจอกัน
A few moments later.
ก็กลับมาแล้วจนเหยื่อเราหมดแล้ว แล้วก็เรามาขายปลากัน ก็จะทำการมาขายปลากับพ่อค้า ซึ่งตอนนี้เหยื่อเราก็หมดแล้ว แล้วก็ถือเบ็ดด้วย โอเค เหยื่อเราก็หมดแล้ว แล้วก็ทำการมาซื้อได้เลย โอ้ ได้เงินเยอะมาก โอเค ซื้อเหยื่อ เนื่องจากเราเสียไปแต่เราได้เงินมา 200,000 คือเราเอาเงิน 10,000 ไปซื้อเหยื่อ แต่เรามาได้ 100,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้ว โอเค แล้วตอนนี้ก็จะไปซื้อฮาคิ ซึ่งอันนี้จำได้อยู่ว่าตรงนี้เป็นฮาคิ เพราะแต่ก่อนคือไม่รู้จักเลยอันนี้ โอเค อันนี้แพงเกิน เดี๋ยวไว้ซื้อทีหลัง ไว้มีตังค์ก่อน คือเราต้องเก็บไว้ซื้อ Dark Step ด้วย หรือว่าเท้าซันจินั่นแหละ V1 คือมันเป็นเท้าซันจิ V1 ขาดำ ก็อันนี้ก็จะซื้อไปเลย อันนี้ราคามันถูก โอเค เราไปซื้อกันเลย อันนี้ยังไม่ซื้อไม่ได้ โอเค เราจะไปซื้อ Dark Step ไปเลย หรือว่าตีน V1 ขาดำ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฮาคิมาแล้ว โคตรเท่เลยว่ะ เดี๋ยวก็บ้าแล้ว ดาบมันเท่เฉยๆ คือถ้าดาบมันเท่ มันควรจะเพิ่ม damage กว่านี้นะ ทางเกม คือมันจะได้สุดยอดแล้วก็สุดจัด โอเค เรามาซื้อตีนซันจิกันเลย หรือว่าเท้าซันจิ เราก็จะเข้ามาทางลับนี่เลย เพราะมันจะเป็นทางลับแบบนี้เลย เราก็จะซื้อในราคา 150,000 โอเค เราก็จะได้ตีนซันจิมาแล้ว โอเค เราจะมารับ quest เนื่องจากเรายังไม่ได้ทำ quest เรามีแต่ตกปลา <laughs> ก็นั่นแหละ คือถ้าถามว่าตกปลาคือมันสามารถตกตั้งแต่เวล 1 ได้ไหม มันตกได้เลย คือแบบถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันทำยังไง คือเราก็แค่ไปเอาเบ็ดแล้วก็ตกปลาแล้วก็ขายปลาแล้วก็ซื้อเหยื่อมาแล้วก็ตกต่อ คือเราสามารถหาเงินได้เป็นล้านก็ได้ ใคร แต่มันควรจะได้เวลขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ คือมันได้เวลด้วย โอเค เราก็ตีเข้าไป เนื่องจากเราไม่มีอะไรทำ เราก็ได้ค่าหัวเข้ามาด้วย ว้าว เดี๋ยวเอาไว้เวลเยอะๆกว่านี้ก่อน โอเค เราก็ไล่มาแล้ว แล้วนี่ทางอะไร มันเป็นดาบหรืออะไรวะ ไม่แน่ใจ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับพ่อหนุ่มดำ เขาบอกว่าเรายังไม่พร้อมหรือว่า no my friend ไม่พร้อม เออ นั่นแหละ โอเค เราก็จะออกไปจากรูหนอน โอเค เราก็จะมาฟาร์ม mastery ต่อ แต่ได้นิดหน่อย คือมันได้ไม่เยอะ เราก็จะอัพ stack เราเป็น คือผมอัพ stack ผิด คือปกติแล้วคนเขาควรจะไปอัพ stack ผลใช่ไหม แต่ผมไปอัพ stack ดาบ คือนั่นแหละ คือมันอัพผิด แนะนำจะไปอัพ เนื่องจากผมขี้เกียจฟาร์มแล้ว ผมจะไปตกปลาแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันเวล 100 โอเค ตอนนี้ก็จะถึงแล้วเรียบร้อย เวล 100 ไปที่เรียบร้อย โอเค เราก็จะไปขายปลากันเลย เป็นพ่อหนุ่มขายปลาไปที่เรียบร้อย โอเค เป็นพ่อค้าขายปลานั่นแหละ โอเค เรามาถึงแล้ว โอเค ทำการขายปลาได้เลย เราจะได้เยอะไหม รอบนี้รอบก่อนเราได้ 160,000 แล้ววะ 130,000 หรือ 160,000 นี่ไม่แน่ใจ เออ ก็ประมาณนั่นแหละ โอเค ได้ 130,000 ตอนนี้ โอเค ว้าว พี่เนี่ย โอเค เราก็จะทำการไปซื้อสเต็ปเลย อันนี้น่าจะเป็นฟิกเกอร์ <laughs> เออ ประมาณ เออ อารมณ์ประมาณฟิกเกอร์นั่นแหละ โอเค ซื้อเรียบร้อย โอเค ฟิกเกอร์ เออ ได้แล้ว โอเค แล้วอันนี้อะไร บ้านหมาอะไร มันให้ทำอะไร โอเค ช่างมัน โอเค อันนี้อะไร มันต้องการให้เราเอาน้ำมาให้ มันน่าจะเป็นเควสอะไรนี่แหละ แต่จำไม่ได้ ตีคนไปก่อน ตอนนี้ค่าหัวฟรี คือค่าหัวนี้เราไม่ต้องรีบเก็บก็ได้ ไว้ไปโลก 2 ค่อยเก็บก็ได้ คือค่าหัวเราเก็บไปจนถึง2.5 ล้านแล้วมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้น คือเราต้องหาคนเอง แล้วเราก็ซื้อสามดาวมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วต้นเกมถ้าใครอยากได้อาวุธก็น่าจะเอาอาวุธดีๆกว่านี้กว่าผมแล้วกัน อย่าเอาทำตาม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ต่อกันคลิปหน้า เนื่องจากผมต้องไปทำอย่างอื่น โอเค ก็ไปละ